สวัสดีครับ เดี๋ยว คลิปนี้จะเป็นผลต่อเนื่อง คลิปที่แล้ว ที่ถามให้ดู ข้อดีข้อเสีย หาข้อดีข้อเสีย ของ กระต่ายในทรง Compact Type หรือ Netherlands Dwarf Holland Lop จริงๆดูคล้ายๆกัน จากเห็นคำตอบมาหลายๆท่านตอบ ใกล้เคียง และ อาจจะยังไม่เข้าใจว่า สัดส่วนตรงไหนเรียกว่ายังไง แล้วจากที่ดูหลายๆท่านผมรู้สึกว่า อาจจะยังต้องปรับวิธีการดูอีกหน่อยนึง มันจะทำให้เราเห็นภาพง่ายขึ้น เหมือน อย่างวันนี้ตั้งใจจะมาแชร์ทริคในการดูสำหรับผมเลยเวลาดู Netherlands Dwarf ดู Holland Lop ดูกระต่ายที่เป็น Compact Type หรือจริงๆ แทบทุก Type ผมจะดูให้มันเป็นทรงเป็นเลขาคณิตขึ้นมา เดี๋ยวจะแนะนำไปทีละส่วนเลย เราจะไล่ไปจากกะโหลก เริ่มต้นเลยเวลาเราดูกะโหลกใน Holland Lop หรือ Netherlands Dwarf อย่างแรกเราที่เราเห็นอะไรครับ เราจะเห็น ขนาดของกะโหลกก่อน ขนาดของกะโหลก ในตามหลัก ที่เขากะไว้ ในทฤษฎีที่เขาแชร์กันไว้ที่เขาสอนกันส่วนใหญ่เขาก็จะบอกว่า1/3คำว่า1/3คือ เลขาคณิตแรกครับมาแล้ว วงกลมก่อนเลย1ส่วน 2ส่วน แล้วก็3ส่วน มองอย่างแรกครับความ balance เนี่ยคือความ balance ของกะโหลกที่ใหญ่ไปเล็กไป หรือว่าสมส่วน อย่างแรก เราจะดูกะโหลกก็คือ1/3เวลาเรามองกระต่ายเนี่ยผมจะมอง มันเป็นเลขาคณิตก่อนผมมองหัวหน้าอกและช่วงบริเวณลำตัว ประมาณนี้ อันนี้คือข้อแรกในการดูขนาดของกะโหลก ในกรณี ที่เป็นตัวผู้จะแนะนำ มีทริคนิดนึงคือ ถ้าตัวผู้ ในกรณีที่กระต่ายยังไม่โตเต็มที่ครับอย่างเช่นตัวนี้ สมมติตัวนี้เพิ่งจะ ขวบหนึ่งอย่างนี้1ขวบ กะโหลกจะสามารถพัฒนาไปได้อีก ไปจนถึง2ขวบครึ่ง3ขวบครึ่งเลยมันก็จะใหญ่ขึ้นไปอีก แต่ในขณะที่เป็น ถ้าเป็นกระต่ายตัวเมีย หัวเขาโอกาสที่จะพัฒนาไปมากกว่านี้จะน้อยแล้ว แต่ที่บริเวณลำตัวมากกว่าที่จะขยายออกไปอีกหรือจะเริ่มไม่มีกล้ามเนื้อจะเริ่มแบบดูเพลดูอะไรอย่างเงี้ยมันจะเริ่มดูไม่สมส่วนในกรณีมันเป็นข้อเอาไว้สังเกตได้เอาไว้คาดเดาได้ในกรณีตัวผู้สมมุติตัวผู้ตอนที่ยังเด็กหัวเขายังเล็กอยู่เงี้ยเราสามารถ คาดเดาได้ครับว่ามีโอกาสที่จะพัฒนาขึ้นไปอีกต่อไปดูตำแหน่งหู ตำแหน่งหูใน Netherlands Dwarf และ Holland Lop เหมือนกันครับ จุดสูงสุด ประมาณสูงสุดของบริเวณกะโหลก ที่เขาต้องการ มันก็จะประมาณอย่างเงี้ย เวลาผมมองผมก็จะมองอย่างนี้แหละ ผมก็จะมองแล้วก็จะดูอย่างนี้ ถ้าเราไปมัวแต่มองขนมันดูอะไรมันอย่างเงี้ยมันทำให้เราดูยาก เอาง่ายๆวิธีดูสังเกตอย่างเงี้ยจะง่ายขึ้นเวลาผมสังเกตผมจะสังเกตที่ อย่างนี้ตำแหน่งหูของอินดี้และฮอลแลนด์เนี่ย จุดสูงสุด ถ้ามองจากด้านหน้า เขาต้องตั้ง เขาต้องห่างเขาต้องชิด จริงๆแล้วเขาขอให้ ตั้งครับ แต่ไม่ได้จำเป็นต้องชิด ขอให้ขนานกัน ให้มันมีความ balance ก็คือจะต้องตั้งอย่างนี้ ไม่อย่างนี้ ไม่อย่างนี้ อย่างเงี้ยไม่ดีอยู่แล้ว อย่างนี้ ถ้าได้อย่างนี้คือถือว่าดี เวลาเรามองจากด้านข้าง นี่คือตาเขา ตำแหน่งหูที่ดีครับเขาจะเล็งประมาณนี้ หลังตาขึ้นไป เห็นไหมครับมันจะอยู่จุดสูงสุดของหัว นี่คือเป็นขนเขา นี่คือหลัง นี่ เขาจะอยู่บริเวณหลังตา ในเนเธอร์แลนด์ Dwarf หูเขาก็จะตั้งขึ้น ในสายพันธุ์ที่เป็นฮอลแลนด์ Lop หูปลกเขาก็จะตกลงมาอย่างนี้ เราก็จะดูอย่างนี้ แทบจะเหมือนกันเลยแค่หูตั้งขึ้นกับหูตกลง ใบหน้าของเนเธอร์แลนด์ Dwarf และฮอลแลนด์นะครับเขาก็จะดูเป็นลักษณะของ Apple Shape เขาจะเรียกกัน Apple Shape ถ้าดูเวลาผมมองผมก็จะมองเขาเป็นอย่างนี้ นี่ ก็คือมันก็จะมีแก้มนั่นแหละมันเลยทำให้ดูหน้าตาดูสวยดูน่ารัก เนี่ยเวลามองตรงไปเวลา มองบริเวณหูก็จะตั้งตรงนี้ นี่ตั้งฉาก นี้ พอเรามอง หน้าที่เป็น Apple Shape เสร็จเราก็จะมามองบริเวณตำแหน่งของดวงตาครับที่มีเคยบอกไปเรื่อง ความห่างของ ลูกตาของกระต่าย ตำแหน่งของตาควรจะกว้าง มันส่งผลให้ เราคาดเดาได้ว่ากระต่ายตัวนั้นอะโตไปหน้าเขาจะมีโอกาส สวยขนาดไหน ที่เขาต้องการก็คือเขาก็ต้องการช่องตาที่ค่อนข้างกว้างครับ นี่ลองนึกภาพตามนี่ พอช่องตากว้างเห็นไหมครับ ต้องกว้างแบบนี้ มันจะมีกรณีแบบนี้ นี่คือช่องตาที่แคบ แบบนี้คือแคบแบบนี้คือกว้าง หรือถ้าเราจินตนาการง่ายๆเราก็นึกถึง สามเหลี่ยมครับ ที่ฐานคว่ำลงมาอย่างนี้ นี่ สามเหลี่ยมแบบคว่ำลงไปฐานจะกว้าง ถ้าหน้าไม่สวยส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้ สามเหลี่ยมที่ฐานค่อนข้างแคบ ลองไปสังเกตดูได้เลยส่วนใหญ่กระต่ายหน้าสวยมักจะเป็นลักษณะแบบนี้ ตาเขาจะค่อนข้างห่าง แล้วก็มองเรามองก็จะเป็นสามเหลี่ยมเนี่ยยัง เวลาเรามองนะครับมองเป็นสามเหลี่ยม มันช่วยให้เราสังเกตง่ายขึ้นบางที พอเราไปมองแต่ องค์รวมเขาเนี่ย ด้วยความที่เขายังมีขนบางกระต่ายบางตัวมีขนฟูขนเยอะมันเลยทำให้เรามันหลอกตาเราให้ดูมันดูว่าน่ารักหรือดูสวย ทำให้พลาดเยอะตอนแรกเราดูวงกลมแรกละก็คือหัว เราจะมาดูอีก2วงกลม ที่เหลือ โดย2วงกลมเนี่ยเราก็จะแบ่งออกเป็นวงกลมหน้ากับวงกลมหลัง วงกลมหน้ากับหลังหน้าก็คือช่วงหน้าอก เราก็จะดูเป็นช่วงหน้าอก มีบอกไปแล้วครับ อก กว้าง มันดูไม่ยากอยู่แล้วมันเห็นชัดอันนี้อาจจะไม่ต้องไปนั่งวาดนั่งอะไรกันเยอะ แต่คราวนี้เราจะมีดูความลึกของอก เนี่ยอันนี้อาจจะไม่เข้าใจความหลายคนอาจจะไม่เข้าใจคำว่าลึก ความลึกของอกหมายถึงอะไร อกลึกก็หมายถึง กระต่ายที่เป็นลักษณะแบบนี้ นี่ อย่างนี้คือลักษณะของอก ที่รับกับบริเวณของหัว ลงมา อย่างนี้เรียกอกลึก แต่อกตื้นเป็นยังไง อกตื้นก็อาจจะเป็น แบบนี้ ดูเป็นกระต่ายไหมเนี่ย พอเก็ตไหมครับ เวลาเราโพสลักษณะที่ถูกต้องก็คือขาหน้าตรงกับบริเวณสายตา นี่บริเวณเดียวกันเห็นไหมครับ ดูความลึกของอกก็คือเขาจะลงมาถึงขนาดนี้เลย ขาหน้าเขาจะโผล่มาหน่อยเดียว มีขาหน้าเราเห็นหน่อย ต่อให้ตัวนั้นน่ะ กระต่ายตัวนั้นน่ะขาสั้นข้อเท้าสั้นก็ตามนะแต่ก็จะทำให้เราลักษณะเห็นเหมือนขาเขายาว นี่แบบนี้ นี่ ขายาวแบบนี้ แบบนี้คือลักษณะที่เขา ไม่ต้องการที่เขาอยากได้ในอุดมคติคือเขาอยากได้อย่างนี้คำว่าอกลึกก็คือเวลาเรามอง side view เนี่ยมันจะลึกลงมาอย่างนี้ครับแล้วมันก็จะทำให้ดูเขากลมในอันนี้คือส่วนด้านหน้าเขาก็จะดูกลม แต่ เราจะ ไม่ตัดสินกระต่ายตัวนั้นว่า อกลึกขายาวหรืออะไรก็ตามเนี่ย ในช่วงกระต่ายที่ ยืดตัวเข้าสู่วัยยืดตัว อกลึกโอเคเราอาจจะได้แต่ถ้ากระต่ายตัวนั้นอยู่ในช่วงที่ยืดตัวบางทีครับบางกรณีด้วยความที่เขายืดตัวอยู่ขนเขายังไม่เต็มยังไม่มีกล้ามเนื้อมากพอ อกเขาก็จะดูตื้นได้ก็มีแต่โดยส่วนใหญ่แล้วอ่ะกระต่ายที่อกลึกอ่ะต่อให้เขายืดอ่ะเราก็จะมักเห็น เราจะพอมองเห็น ลายขนเขาในอนาคตว่ามันจะมีให้เห็นอยู่หน่อยนึงเราจะเห็นแหละว่าลายขนมันจะลงมาอยู่ต่ำ มันจะอยู่ประมาณลงมาอย่างนี้เลยมันจะเห็นเราจะเห็นลายขนอยู่อย่างเงี้ย มันจะอยู่ประมาณเนี้ยคือมันพอคาดเดาได้ มันพอมี guideline ให้เราคาดเดาได้แต่ก็จะไม่ไปรีบตัดสินเขาในช่วงที่เขายืดว่าตัวเนี้ยไม่มีอกอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ช่วงยืดเราก็จะดูเป็นอย่างอื่นไปมาคราวนี้มาถึงบริเวณลำตัวของกระต่ายถ้าในศัพท์กระต่ายเขาก็จะมี high quarter มี hip มี mid section มีอะไรเงี้ย ถ้าเอาแบบผมง่ายๆเลยวิธีง่ายๆเลยครับ ที่เคยบอกเลยพอเราบอกว่าเรามองกระต่ายเป็นเรขาคณิตเนี่ย ในพันธุ์นี้ครับต้องการอะไรครับ ต้องการ Netherland Dwarf Holland Lop ต้องการ1 quarter 1 quarter คือเศษ1/4ของวงกลมเป็นยังไง เศษ1/4ของวงกลม นี่1วงกลมแล้วก็แบ่งมา1ส่วน เนี่ยคือหลังในอุดมคติที่เขาต้องการ คราวนี้เพราะถ้าเกิดเรามองแต่กระต่ายเนี่ย บางทีมันเดายากมันดูไม่เห็นภาพชัดเราลองมองภาพนี้ครับแล้วซ้อนไปที่ตัวเขามันจะง่ายขึ้นว่า มันหายไปตรงไหนมันควรต้องเพิ่มตรงไหนมันต้องแต่งตรงไหนพอเรามองมันเป็นอย่างเงี้ยมันทำให้เราดูง่ายเราไม่ต้องไปนั่งจำ mid section ดู high quarter ดู hip ดูอะไรอย่างเงี้ยละ เพราะอย่างเงี้ยมันค่อนข้างชัดเจนถูกไหมครับ ว่า หัวที่เขาเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย หรือหัวเขาอยู่ตรงไหน อย่างเงี้ยนี่คือ high quarter ใช่ไหมครับ สมมุติ หัวเขามาโผล่ตรงนี้ มันดูเป็นยังไง เห็นไหมมันก็จะดูเป็น ไหล่ยาว หัวเล็กด้วยเนี่ยพิการตัวนี้ เนี่ยเราจะเห็นเลยเห็นไหมครับเราจะเห็นสัดส่วนที่มันเกินออกมาจากที่เขาต้องการ เห็นไหมเนี่ยจะชัดภาพขึ้นว่าถ้าเรามองภาพนี้มันจะเห็นง่ายขึ้น ถ้า ในอุดมคติที่เขาต้องการเลยเขาต้องการอะไร เขาต้องการ ไหล่สั้นๆใช่ไหม ไหล่สั้นๆเพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว บริเวณ hindquarter ที่จุดสูงสุดของมันเนี่ย ของลำตัวเนี่ยหัวมันควรจะต้องมาตั้งแต่ตรงนี้แล้ว ถูกไหม แล้วอกก็ต้องมาอย่างนี้ เห็นไหมครับ กระต่ายตัวเดิม hindquarter เดิมเลย แต่ตัวเขาจะดูสั้นลง เห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมมันกลายเป็นว่าไอตัวสีแดงนี่นะ ไม่มีไหล่แล้ว ไหล่เขาสั้นจริงๆเขามีแต่ไหล่เขาอยู่ตรงนี้นี่ หัวเขาอยู่ตรงนี้ นี่ มองให้ออก มันจะเป็นทรงนี้ หัวอยู่บนไหล่ บริเวณลำตัว สะโพก นี่ขาหลังก็อยู่อย่างนี้ นี่ คือภาพเดิมภาพนี้เลย เห็นไหมครับ1 quarter มันดูชัดขึ้นไหม มันเริ่มได้นี่ไหม มี section ช่วงกลางลำตัวใช่ไหม เห็นไหมครับพอไหล่เขาสั้นนะครับตัวสั้น hindquarter ได้ทรงได้ มี section มันก็เลยน้อย กลางลำตัวมันเหลือแค่นี้ คราวนี้ที่เหลือมันอยู่ที่การ ที่เราสัมผัสและที่เราลูบเราจับดูแล้วว่าเส้นหลังมันโค้ง แบบที่เราต้องการไหม ความกว้าง มันได้ไหมเหมือนที่เคยบอกไปตอนแรก คราวนี้เราจะมาดูว่า เนี่ยสมมุติพอเราลูบไปแล้ว เห็นละว่าตัวเนี้ยแฟต ช่วงเนี้ยมันหายไป เนี่ยเราก็จะหาตรงนี้มาแก้เห็นไหมครับมันจะง่ายขึ้น เนี่ยดูเลย ถ้ามองกระต่ายให้เป็นภาพนี้ครับมันจะทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นต่อให้เราปล่อยกระต่ายเดินสมมุติลองมองตัวนี้ เราเห็นมันนั่งเราเห็นมันเดินเราเห็นมันลุกเนี่ยเราก็จะเริ่มเห็นสัดส่วนมันชัดขึ้น เห็นรูปร่างมันชัดขึ้นว่า เอ๊ะ hindquarter มันเนี่ยมันอยู่ตรงไหน hindquarter มันอยู่ตรงไหน เอ๊ะช่วงไหล่มันอยู่ตรงไหน เห็นไหมครับ เราจินตนาการง่ายขึ้น มองให้มันเป็นภาพนี้มันจะง่าย จริงๆกระต่ายทุกตัว ในฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์ Dwarf อ่ะ เขามีไหล่ แต่ตัวไหนที่ไหล่สั้นน่ะ มันก็จะอยู่ประมาณนี้ หัวเขาก็จะมาอยู่บนบ่าแบบนี้ นี่แต่ตัวไหนที่ไหล่ยาวมันก็จะออกไปเป็นลักษณะแบบเมื่อกี้ที่ไหล่ยาวไปข้างหน้า เนี่ยชัดขึ้นชัดภาพขึ้น หวังว่าน่าจะเข้าใจอะไรมากขึ้นหรือถ้ายังไม่เข้าใจอีก ถามได้ เดี๋ยวทำให้อีก พยายามอยากให้ทุกคนเข้าใจไปพร้อมๆกัน เราจะได้เพาะกระต่ายพัฒนากระต่ายไปในทิศทางเดียวกันในมาตรฐาน ของ ARBA ที่เขาต้องการ หรือถ้าใครเลี้ยงเล่นๆอยู่เรามีกระต่ายที่บ้านเราก็ดูอย่างนี้ก็ได้ครับ เปิดอนาคตเลยอยากจะเป็น breeder อยากเป็นนักเพาะพันธุ์อยากจะ เพาะกระต่ายให้สวยๆขึ้นมาสักตัวหนึ่งเราก็ใช้วิธีนี้เลยดูเลยวิธีเดียวกันครับ นี่ ง่ายมากถ้ามองเรามองกระต่ายของเรา สายพันธุ์เอา compact ก่อนนะครับวันนี้เราพูดถึง compact type Netherlands Dwarf Holland Lop ให้เป็นแบบนี้มันจะทำให้เราเข้าใจง่ายขึ้น น่าจะช่วยอะไรได้ หวังว่าหรือถ้ายังไม่เข้าใจก็คลิปหน้า ว่ากันใหม่ สวัสดีครับ